สบายดีป่าลุงพบพอบส่งน้ำมัดคือเก่าป่าลุงเอ้ย
ที่ใหญ่เลยตัวนี้เหรอ
อืม กกกล้วยไม้ป่าลุงเอ้ยแม่น้ำมัดสิปลูกสิกกขามป่าลุง พอน้ำมัดหามมาวานนี่ป่าลุงป้าโต
จะแม่นโหดโพ
มัดเอาป่าลุงมัดติดแล้วมันก็สิติดเองมันป่าลุง
สบายดีน้องกล่องเด้อปะลุง
ป้าโต
สบายดีพี่น้อง
กกกล้วยไม้ป่าลุงเอ้ยแม่น้ำมัดสิปลูก
เขาลุงว่าให้ให้ปลูกใส่กกข้ามเหงาข้ามมาจ้ะ
อืม เยี่ยม เยี่ยม
เดี๋ยวนี้บ่ต้องเงียบ
มาเลยบัดนี้ มัดบัดนี้
ดูความงามมันถึงจุอยู่
งามขนาดลุงเอ้ย
มาเอาต่อ
ปลูกไว้ยังบัดนี้นะ
ปลูกไว้
มัดเอาตอกด้วยนี่
ขึ้นเอาไปกุ้งมาเลยนี่พี่น้องเอ้ย
อยู่ปลายกุ้งพอว่ามันอยู่สูงขนาดลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ยฮะ
เอาหอบ
ขึ้นเอาอยู่ปลายกุ้ง
เสียหน่อยก็มาลุงเอ้ย
เออกูกล้วยไม้โอ้
มันถึงแล้วนะ
ตอนมันตัวนี้นี่นี่
เงางามขนาดลุงเอ้ย
อยู่ปลายกุ้งใหญ่เลยตัวนี้
อืม
นายกกุ้งใหญ่
เอามาปลูกไว้ลุงเอ้ย
เอาซ่อนกันตอกนะ
ตอกมา อ่าตัวดูมันความงามมันถูก แล้วมันออกดอกกันเนี่ย
ออกดอกวะนี่นะ
ออกดอกไปสีนะสี
ผู้สีแดง
เออ
แล้วมันออกดอกไว้สีชมพูสีแดงคือดอกไม้แล้วปลุงหักงาม
ตัวนี้นะ
ดอกกล้วยไม้
ดอกกล้วยไม้บ่
กล้วยไม้
เบิ่งเบิ่ง
รอ
เสียบน้อยนะปลุง
อะไรออกดอก
สบายดีปลุงแล้ว เร็ว เสียบหน่อยนะปลุง
น้องบี้บ่สบายดีป่าลุงที่ซื้อขนมให้กิน
อืม แม่น
กินเลย
สบายดีปลุงอาจจะให้ปลุงซื้อขนมให้กิน
โบ
อืม
นี่นะบักปลาด้วย
ปลูกสิเหงาคามปลุงไง
เออ
มาดีตะถึงนะ
นี่หมัดวางนี่
อ่าตรงนี้
เออมา
วาง
เออ กล้วยไม้
บ่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดน้องวิมันสิขาดมันสิขาดบ่เฮ็ดเฮ็ด
คุณลุงมี่ก็อยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่งไก่
ผูไปเบิ่งไก่พอไปเผาไก่พอแล้วจะต้องซื้อไปเออ
ไก่พอทำแล้ววะ
ปลูกไว้ลงให้ให้ ปลูกไว้ให้มันติด
แล้วมันออกดอก
ออกดอก
ออกดอกงามไหมเนี่ย
อืม
ปลูกกล้วยไม้แล้วก็จะแบ่งออกไปปลูกอีก พอมาเนี่ย ออกให้ออกเลย นี่นี่
หนาวลงในมือนี่
อากาศหนาวเย็น
อืม
มันสิติดสิเบิ่งเนาะหดน้ำ
ติด
ติด
โหด
ว่าเฮ้ยอะไร
หดแล้ว
หดบ่
อ๋อ
หดน้ำไหน
มันอยู่ในอันน่ะ
พอหมดมาว่านนี่กระสอบหนึ่งพอดีเลยไปลงไง
สอง
สองกระสอบพู
สองกระสอบ
เสื้อกระสอบหนึ่งในสัตว์พู
เออกระสอบมึง
สอบหนึ่งที่จะปลูกใส่
บุ้ยมังปลูกลุงไงนี่แหละกกอันนี้ว่าอะไรติ มันบุติติแม่ปลูกกกนั่นนะ
มันก็สิเล็ก
อือ
เฮ้ยมาตั้งต่อพี่ต้น ตั้งตั้งต่อได้ไหมเนี่ย
มันจะติดอยู่บ่
ติดแล้วเนี่ย
บาดมาปลูกสิต่อที่ต่อยังก่อนนี่นะ
ตรงนี้
ต่องิ้วมันสิติดอยู่บ่
ติดลูกติดติด
บ่แม่นแสบน้อยมะลิ
บอกมันนะเอาเหล็กกระปูมาเลย เหล็กกระปูมาเลย
เลยกระปูมาต่อมันสิติดอยู่บ่ลุงไง
ติดแล้วเนี่ยนะผมบอกว่ามันกิน
ถ้ารุ่นต่อส้มนำกันไปลุงไงผ่านไปอยู่ประมาณทิศสองทิศมันสิเป็นอะไรบ่แม่นเหี่ยวแห้งตายแล้วบ่จัก
บ่แล้วติด
ติดอยู่บ่
ติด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 เนี่ยมันอันนั้นเดี๋ยวมันอยู่ในกุ้งไม้เด้นี่
เอาขนาดกกกิเล็กก็ติดขนาดนั้นนะ
อืมเด้
แล้วปลูกติดอย่างติดไหนเป็นยัง
เออเอาขวดตีมาให้เล่กระปูมา ต่อ
ติดเป็นว่าเป็นสิมาแต่งกกนิ้วเป็นกกอันนี้ก็ ดอกกล้วยไม้มันนี่เป็นลุงไง
พอมันติดแล้วอย่างเงี้ย
แล้วก็ปูเบิดเลย
บ่แล้วเล็กกระปูลายดู มันสุกสุ
มึงเยี่ยมไปใส่เลยไปว่าไปคุยผู้บ่าวเลย
อ๋อ
ใจใจไปใส่เพาะมือนี่
โอ้ยสิพาขี้มันนี่
โอ้โอ้แสบลุกลุกลุก ลุกนี่เลย
โอ้ยสิพาขี้
ห่วงมันอย่าไปห่วงมัน
ลุก
โอ้ยทวกฮะ แบบน้อย
พอตีไปทางไหน
อ๋อ
เอาปาร์ตี้อะไรเลย มา
แล้ว
แล้วเลยกระปูตอกเลยไปลงไง
โอ้ดอกเดียวก็อยู่แล้ว
อย่างโหดยันน้องมันนี่ยันมันบ่ติดเด้
ติด
เลยกระปูตอกเลยเป็นเหตุอย่างโหด
ได้พอปลูกตอนนั้นก็ติดนั่นน่ะ
นิสัย
นักกกก็เลยแล้วเขาจะเอาออกตอนนั้น
ไผออก
เดี๋ยว กล้วยน้อยใบน้อยได้รุ่นน่ะใบน้อย
อืมอันนี้ใบใหญ่ไปลงไง แล้วก็ปูตอกใส่เลย
โอ้ได้กับปูแล้วใส่ละดิ
<laughs>
โอ้ยนี่นะเขาเขามันเป็นนั่นน่ะเด้
อ๋อ
มันเป็นนั่นน่ะเด้มันตั้งมาก่อนนั่นน่ะ แล้วก็คนหน้าเนี่ยลงมานี่
ใส่เล็กกระปูไปเลยไปลงไง
บ่บ่บ่ถูกบ่ อืม
โหดลีเนาะ
บ่แม่นมันนั่นน่ะเด้ระบบของมันอยู่ในนี่
ปูแล้ว
อืม
บ่เพลงแยกออกฮะ
<laughs>
พวกข้าว
อันนั้นติดได้กระหดน่ะ
อันนี้ครับปลูกแยกปลูก
ติดอะไรโหใส่เชื้อยัง
กระผูกไงกกทามยังติด
มันมันมันแบบมันกินเนื้อไหมมันกินอันนั้นเด้
เออ
ทีแรก
ที่ดิน
ยังอยากปลูกอีแหละมันติดเลยควายมันดึง
ปลูกปลูกนั่นน่ะแล้วแพ้ออกวะนี่
ควายดึง
ควายดึงอ๋อ
จนเขาก็ซื้อ โอ้มึงตี
มันเบิดแน่
เขาเห็นเวียดจากอยากได้อีกแล้วพออันนี้นะ
ไหน
อันนี้แหละเวียด
แมน
ว่างนะเวียดเพิ่นเอาในเอาในวัดนั่นนี่แต่จริงนะบ่ได้เอาในวัดเพราะว่า วัดโสมเฮ็ดจับเพิ่นไว้แต่จริงนะเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้เอาในวัด
บ้าใช่ใช่
จักเพิ่นมาเอาอยู่ไส กับในเฮือนแม่ย่านั่นในเฮือนแม่ย่านั่น ในเฮือนอยู่บ้านหลังสีเขียวน่ะเพิ่นเวียดเพิ่นอยากได้นะเพิ่นมาถามเอาโลด
โอเค พอเราปลูกว่ากุ๊กเจ๊กกัน
มาปลูกกกขี้เหล็กบัดนี้พะลุงเอ้ย คือมาโหแท้ปะยังไงอีกสอบหนึ่งพะลุง
ตัวนี้คือออกเนี่ยแค่น้องมัดอันนี้
อืม ตัวนี้ก็ออกยากให้แมงมอดวะ หัวมันก็ขายได้มันมีหัวอยู่บ่นี่นะ
เนี่ยตัวนี้คือเพชรมีใบมีบอก
คือเพิ่นมีใบตัวนี้นะ
โอ้มันหล่นตัวนั้นมันหล่น
โอ้ย
ใส่กระสอบมาสองกระสอบเลยพะลุงเอ้ย
บอกเลยได้อันนี้นะ พี่ขยะอยู่
มันออกว่าเลยเนาะ สี่กระสอบเลยเนี่ย
น้องเยี่ยมดึงอ่ะ
อันนี้แหละบอกเรื่องว่าความงามมัน
น้องเยี่ยมดึงอยู่
ปลูกไว้
ดึงอยู่ลุงพุ่น
อืมสวยกันเห็ดไปลงไง
อืมผมมันสิฮักเบิ่งเด้อ บ่บ่ตอนนั้นใบหล่น
พี่ขยะอยู่
อ๋อโธ่
<laughs>
ปลาเล็บมือ
ตัวนี้มันใบมันหล่น
หู
โหดจัดไปลงไง นะ ปลูกสิกก
ตัวนี้มันอยู่ในคุกคิกตัวนี้
ขี้เหล็กว่ะนะไปลง
ตัวนี้มันมีใบจักรีตั้งขยะเฮงอะ
ปลาตัวที่แห่งงามไปลงไงตัวนี้นะ
แหงงามเป็นกอ
บ่ว่ามุ้ยฮอดใบไปลงไง
ใบร่วง
สวัสดีปาลุง
นี่นี่ให้มาใบมันขึ้นมาใหม่
เออ
นี่ให้มาเนี่ยนี่
เออ ตัวนี้แห่งงามไปลงไง
มันแหงงาม
ฮักจ้ำ
มา ปูบะพี่
ตอกใส่ไปนี่
เออ
ไปกระโปรงไปป้าเลยไหม
นี่เด้เด็กกับปูตรงนี้
อ่าตกขึ้นมา
เอ
สูงแท้ การคนหมดเลยคือบ่มัดเอาพออันนี้นะ
ไอ้บอตอนเล็กกับพวกก็อยู่แล้ว
เอา
ไม่เลยต้อง ไว้นี่นี่นะ
<laughs> ว่าตัวเลือกปูที่บ่อยู่อันยอมแล้ว
มา จับไว้พอดู
เอาอันนี้มันบิดถึงเทิง
ฮะ
เอามาตั้ง
เออ
โหแล้วระบบของมันนี่เนี่ย
ระบบมันนั่นนี่บ่เออนี่แหละ
นี่
จัดการเลยหัวหน้า
ฮะ
ตอกเลย
กูว่าให้
ใส่เล็กกระปูไปเลยพอ
น้องพี่ถึงกระโปรงก็ยังบ่หายจัก
พอหมอเทศแล้วไปเลยใส่เล็กกระปูไปเลย
เออมันก็อะไร มันก็อยู่ระบบของมันเด้
หย่ำที่ละลายแน่ค่ะมัน ให้มันติด
มัน โอ้หายากอะไรนะ
หายากพอหมอรับไปลงไง
เอามาตะดงพวงเลยนี่นะมันเป็นน้ำมันเกิดจาก
เวียดเพิ่นจักเอาไปเฮ็ดหยังไปลงไงเพิ่นเห็นแถวกกน่ะเพิ่นอยากได้ เพิ่นเวียนเข้ามาลักเอาสองเถื่อสามเถื่อเพิ่นส่งน้ำมอดอยู่บ้านหลังสีเขียวน่ะไปลงไง
ที่ว่าให้น้องวัดไปงาม
เด้
<laughs> เวียดเพิ่นอยากได้
ได้แล้วนี่เขาเอาไปไปปลูกเลยเหรอ เอาไปใส่กระอันนั้นดิใส่กระถางปลูกไปดิ
เอาเฮ็ดหยังบัดนี้
เอาเขาจะปลูกด้วยหน้าบ้านได้เหรอ
ขายบัดนี้
เออเขาจะปลูกขายด้วยหน้าบ้านเขาจะได้เวียดเด้ จะเห็นกับปลูกเขาจะขาย
เล็กปูตอกติดเลยไปลงไง
น้องพี่จะเฮ็ด น้องพี่
เบิด
โอ้ยแน่น
อันสุดท้ายลุงเอ้ย บ้านนี่แม่นว่าเราปลูกสกกอันนั้นบ่ติดหักยังบ่ทันติดดอกลุงเอ้ย
ปกติอันนั้นมาไม่กับกูมา
มันไม่ได้จะพูดอะไรนะ
กูมา
เสียบหน่อยก็ใส่ได้ปันลุกปันยางปลุงเอ้ย เสียบหน่อยก็ใส่ได้คือกัน
น้อยใส่ได้ เออ
เอาพรเด้อ
เอาข้าวก็ได้สิวะ
ข้างให้ดู
ตอกเรียบร้อยไปลงไง เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำกันไปลงไงผ่านไปทิศสองทิศมันจะเป็นจังไดมันจะติดอยู่บ่
โอ้ยมันเกิดดอกแล้วพระเด็ก
เกิดดอกบ่
อืมหาคนเกิดดอกแล้วเด็กมันกำลังเกิดมา งามไปต้นกับประเดี๋ยวมือ
เดี๋ยวแอดลงไอ้เหมือนนี่
มันจะติดน้อยๆ
หอนี้น้องมอสขอลาไปคลิปต่อไปลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุงต่อพอคลิปหน้าปะลุงสบายดี